ไอ้สามอันตรายเลยอ่ะ
4 นาทีแล้วยังบ่เจอนะครับ มันก็บ่สูสีโพดผู้เว้าก็เว้าบ่ใครม่วนนะครับ เบียดกันสูสีกันมันก็ม่วน มือใดผ่านหมดมือ ก็ลิตนเสี้ยนยังมือใดบ่ผ่านก็ลิตนเสี้ยนไร เจอไปไปมาเดี๋ยวไปลิตนเจ้าของคักนะครับ ครับเวลาในตอนนี้280ผ่านไป หาอีก100เดียวบาทนี้
นั่นเขาก็ว่าเห็นดีก็ตามเห็นต่างก็สวนมาเลย ห้ามกันบ่ได้
ยังไม่เจอนะจันดี เนื้อเมฆดำ
มาแล้ว
ดับตรงไหน ระดับ ดูด้วยจะชี้ให้เขาดู
นี่ก้อนนี้ครับนี่ก้อนนี้ฟังผมนี่ละก้อนเดียวนี่
อ๋อ
หางดี
ครับ
ผลก้อนทั้งหลังที่แม่น ที่ผมมารับนาเป็นล่างของท่านแม่
ครับเดี๋ยวมันจะออกมามอง ใต้ช่องน้ำเงินนี่ละ นะครับดักจุดนี้ละไว้เลย แถวใต้น้ำเงินนี่ละ อยู่บ่ไกลนะครับ อยู่บ่ไกล30ผ่านไป ออกมาแล้วนะครับ อยู่ ครับแต่ละอยู่ในก้อนที่ทับลงมาครับตอนนี้ได้50นะครับ
นะชัดเจนแล้วนะได้ก็ชัดเจนนะได้ครับ
นะให้ความสนใจมากๆเด้อนะครับ เอาช่องไปฟังพูดพูดหนึ่งเด้อไอ้ผมฟังพูด ไปคนละฟังเด้อ ใช่ก้อนดำๆมันท่านมีช่องลำเงินอยู่หันนะครับ ทำยางที่ภูมิตัวนี้70ผ่านไป
เลข80ที่ครับแดงกันขอแสงนี่นะครับสบายมาก
ครับ เลข80สบายมาก
80แล้วนะครับ
ครับผม
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ ตามลงมา ขึ้น390
390คะแนน